ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินในฐานะโฆษกสบคนะครับใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเลยนะครับตอนนี้ถ้าท่านจะอยู่ที่บ้านด้วยหรือออกข้างนอกด้วยทำให้เคยชินเข้าไว้นะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตเนื่องจากผมอยู่ในห้องส่งวันนี้เนี่ยห่างจากท่านอื่นๆเกินกว่าสองเมตรนะครับเพื่อการสื่อสารจะได้สะดวกดีที่สุดนะครับก็ขออนุญาตได้ถอดหน้ากากอนามัยนี้ออกไปก่อนนะครับ ครับวันนี้มีการประชุมโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประชุม สบคนะครับโดยตามปกติเราจะมีการประชุมกันจันทร์พุธศุกร์เมื่อวานนี้มีเหตุที่ต้องเลื่อนมาเป็นวันนี้แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับมีเนื้อหาที่ อัดแน่นทีเดียวครับสำหรับวันนี้ที่ต้องมีการเลื่อนเวลาออกมาเป็นประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนี้เพราะว่ามีหลายชุดข้อมูลที่อยากจะนำเสนอผ่านพี่น้องประชาชนก็จะวันนี้ทยอยนำเรียนนะครับ เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีของประเทศไทยนะครับวันนี้มีผู้ที่มาพบท่านนายกรัฐมนตรีนำข่าวดีมาถึงพี่น้องประชาชนได้ก็คือมีการมอบชุดตรวจนะครับเขาเรียกว่าชุดตรวจชุดหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และสยามไบโอไซเอนซ์นะครับซึ่งเป็นบริษัทภาคเอกชนนะครับมามอบ สองหมื่น ชุดแรกให้แก่รัฐบาล นะครับต้องรับทราบก่อนนะครับว่าเชื้อตัวนี้เป็นตัวใหม่ วิธีการตรวจก็ใหม่ แต่อย่างไรก็ตามแต่ประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอแล้วณเวลานี้จากเดิมที่เราต้องพูดง่ายๆคือนำเข้า น้ำยาชุดการตรวจนี้ จากหลายประเทศนะครับณตอนนี้เราสามารถผลิตเองได้แล้วแล้วราคาถูกลงจากราคานะครับที่ผมถามคือถ้าจากนำเข้านี่คือชุดละ สี่พันห้าร้อย บาท ตอนนี้เหลือนะครับตรวจหนึ่งคนเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับหายลงไปประมาณหนึ่งในสามเลยนะครับต้องขอบพระคุณทางทีมนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายที่ช่วยกัน ทางบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับก็สามารถผลิตและส่งมอบชุดตรวจนะครับช่วงแรกนี้ได้ สองหมื่น ตัวอย่างไว้ก่อนเลยนะครับและจากนั้นก็จะส่งมอบอีก สองหมื่น ตัวอย่างทุกๆสัปดาห์ ซึ่งก็จะให้แก่รัฐบาลจนครบ หนึ่งแสน ตัวอย่างภายในเดือนเมษายนนี้ รวม ชุดทั้งหมดนี้นะครับก็ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะกระจายให้ใช้ฟรีตามโรงพยาบาลและห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องตรวจทั่วประเทศเกือบหนึ่งร้อยแห่ง นี่เป็นข่าวดีที่ทางการแพทย์เราไม่น้อยหน้าใครนะครับแล้วก็จะทำให้เราประหยัดในเรื่องของงบประมาณได้มากโขทีเดียวต้องกราบขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับมีทั้งท่านปลัดกระทรวงนะครับ สาธารณสุขนะครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มาอยู่ร่วมด้วยตรงนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ ครับต่อไปเป็นการรายงานสถานการณ์การติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งสถานการณ์โลกณตอนนี้ ก็ไปแล้วที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบแปด รายนะครับเสียชีวิตไป สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจแต่ว่าตัวเลขนี้ก็ยังต้องเห็นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะครับ ประเทศไทยอยู่ในลำดับที่สามสิบหกที่เราต้องเรียนรู้จากต่างประเทศอย่างที่ผมบอกนะครับสหรัฐอเมริกามี ราย รวมยืนยันไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง กลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตรวม ห้าพัน กว่าคน สเปนนะครับก็มีการเสียชีวิตไปถึง เก้าพัน กว่าคนอิตาลีนี่เสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน เยอรมนีนะครับก็เป็นตัวเลขที่เข้ามาใหม่ ถึง หกพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสาม ราย เรียนว่าประเทศต่างๆทางยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับ มาดูของประเทศไทยครับประเทศไทยก็จะมี ผู้ที่เขาบอกว่าให้ผมพูดเกริ่นนำก่อนว่ามีคนที่หายแล้วเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับตอนนี้ตัวเลขที่หายแล้วห้าร้อยห้ารายนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าที่จะดีใจนะครับว่าวิธีการทางการแพทย์ที่รักษาเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ห้าสิบเก้ารายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับยืนยันผู้ป่วยยืนยันตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รายมีผู้ป่วยใหม่ที่จะรายงานวันนี้หนึ่งร้อยสี่รายและที่น่าเสียใจคือเสียชีวิตไปสิบห้ารายซึ่งมีรายละเอียดสามรายดังนี้นะครับรายที่หนึ่งนะครับก็เป็นรายที่ เอ่อเป็นข่าวไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เราแถลงข่าวไปก็เป็นผู้ป่วยชายอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ มีประวัติเดินทางจากทางสุไหงโกลกไป ปากีสถานตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้แล้วก็เดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยนะครับแล้วลงที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็เดินทางกลับ สุไหงโกลกนะครับโดยรถไฟ เดินทางวันที่สามสิบมีนาคม ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับแล้วก็ไปพบว่าเสียชีวิตบนรถไฟสายกรุงเทพสุไหงโกลกซึ่งสื่อทั้งหลายได้ออกข่าวไปบ้างแล้วนะครับ ระหว่างที่รถวิ่งผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามทำการตรวจ ได้ทำการตรวจนะครับตรงนี้ก็พบว่ามีการติดเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งตรงนี้ก็พบว่า ผู้ที่เสียชีวิตนี้มีประวัติเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคร่วม แล้วก็ทำให้จำนวนของเจ้าหน้าที่คนที่ทำงานทางด้าน บนรถไฟนี้สิบห้าคนต้องมีการควบคุมโรคนะครับ รายที่สองเป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี นะครับตรงนี้มีประวัติเป็นโรค ถุงลมถุงถุงลมโป่งพองนะครับของโรคประจำตัวแล้วก็เบาหวานเขาได้มีประวัติไปสัมผัส นะครับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้ ทำให้เขาเริ่มป่วยตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมด้วยอาการไข้นะครับ สามสิบแปดองศามีไอมีเจ็บคอแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีและเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้ก็มีอาการแย่ลงและเสียชีวิตในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับตรงนี้ก็ ทำให้ตัวเลขเป็นรายที่สองนะครับส่วนรายที่สามนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุห้าสิบห้าปี อาชีพขับรถสาธารณะนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีประวัติเดินทางขับรถไปที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่สิบห้าแล้วก็พัก อาศัยอยู่กับที่บ้านตลอดไม่ได้ออกไปไหนนะครับแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครมาในวันที่สิบหกนะครับจากวันนั้นก็เริ่มมีอาการไข้ ไอแห้งๆอ่อนเพลียไม่มีน้ำมูกนะครับตอนนี้ก็ไปเขาก็ เริ่มป่วยในวันที่ประมาณสักสิบแปดนะครับมีนาคมรักษาที่คลินิกนะครับในวันที่สิบแปดและยี่สิบเอ็ดต่อมาอาการเหนื่อยมากขึ้นมากขึ้นก็ไป รับการรักษา ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครแล้วก็เพิ่งมารับเข้าในโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมและเสียชีวิตในวันที่หนึ่งเมษายนนี้เองนะครับตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางญาติทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยทั้งสามรายนี้ด้วยนะครับเราก็ไม่อยากจะให้มีอีกเลยเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ดูรายการนี้ นอกจากจะได้รับทราบมาตรการแล้วยังจะได้เรื่องของการมาตรการป้องกันหรือประวัติของโรคต่างๆของทางแต่ละคนนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในตรงนี้สำหรับอันนี้คือรายที่เสียชีวิตไป เพิ่มเติมสามรายไปดูในรายใหม่หนึ่งร้อยสี่รายมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็พบว่า ในกลุ่มแรกครับเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ กลุ่มนี้หกสิบรายนะครับ สนามมวยเหลือเพียงแค่หนึ่งราย สถานบันเทิงสิบรายนะครับพิธีกรรมทางศาสนา ที่กลับมาจากทางประเทศอินโดนีเซียนี้แปดรายแล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันมาก่อนหน้านี้สี่สิบเอ็ดรายนะครับกลุ่มสองที่กลุ่มใหญ่นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับอันนี้รวมกันเป็นสามสิบหกรายเป็นคนที่เดินทางเป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสิบเอ็ดราย คนต่างชาติเดินทางมาจากต่างประเทศสามรายสัมผัสกับผู้ป่วยที่เดินทางจากต่างประเทศสองรายนะครับแล้วก็ไปสถานที่ชุมชนชุมนุมต่างๆเช่นงานแฟร์คอนเสิร์ตนะครับไปสถานที่แออัดใกล้สัมผัสกับคนต่างชาตินะครับ รวมแล้วเนี่ยแปดรายนะครับแล้วก็บุคลากร ทางด้านสาธารณสุขอีกสองตรงนี้แหละครับที่มีความสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ให้ความสำคัญแต่ตรงนี้มากทีเดียวว่า ในกลุ่มที่สองที่จะเชื่อมโยงกันกับการเดินทางหรือสัมผัสกับคนต่างประเทศหรือเดินทางกลับจากต่างประเทศวันนี้จะมีมาตรการอะไรเดี๋ยวผมเล่าไปอีกทีหนึ่งนะครับมาดู จำนวนวิเคราะห์ต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขต่อกันแล้วกันนะครับจะเห็นว่า กรุงเทพมหานคร แนวโน้มสีฟ้าลดลงต้องขอบพระคุณคนกรุงเทพมหานครนะครับที่ช่วยกันกับกับกรุงเทพและนนทบุรีนะครับ แต่สีแดงคือจังหวัดอื่นๆนะครับใน สามสี่ วันนี้ ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้น อัตราการเพิ่มขึ้นนี้ยังต้องหาสาเหตุนะครับที่จะต้องนั้นแต่เหตุง่ายๆก็คืออย่างที่บอกนะครับสัมผัสอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ป่วยมาก่อนอันนี้ชัดเจนเลย รวมแล้วนะครับตอนนี้แนวโน้มนะครับเราจะเห็นกราฟทะแยงขึ้นนะครับในกราฟถัดไปนะครับจะเห็นเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้แหละครับที่ท่านนายกมีความห่วงใยว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะ คงที่หรือมันจะต้อง กดหัวลงได้มากกว่านี้นะครับถึงแม้เส้นสีแดงวันนี้หลายคนคงลุ้นว่าจะอยู่ร้อยอัพอยู่ไหมก็ยังร้อยอัพอยู่นะครับยังหนึ่งร้อยสี่อยู่แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวันก่อนแต่ยังดีไม่พอนะครับเพราะว่าการที่จะอยู่ยังอยู่เส้นร้อยนี้ก็ทำให้เส้นสีฟ้ามันไม่ได้กดหัวลงเลยนะครับมันยังสูงอย่างนี้อยู่ตลอดเหตุของการที่ต้องช่วยกันอยู่ในการวิเคราะห์ถัดไปนะครับตรงนี้อยู่ที่การกระจายของกรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการซึ่งการที่จะต้องออกมาตรการของแต่ละจังหวัดอย่างเข้มข้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้แต่ความสำคัญอยู่ที่ท่านร่วมมือกับทางจังหวัดหรือไม่ถ้าท่านได้ร่วมมือตัวเลขก็จะไม่สูงเกินร้อยนะครับตรงนี้ไปดูจังหวัดใหม่นะครับตอนนี้พบว่ากรุงเทพมหานครยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ก็คือสามสิบราย ภูเก็ตสิบเอ็ดรายสมุทรปราการเก้ารายนะครับแล้วก็เชียงใหม่สี่รายนะครับแล้วก็ปรับปลายไปจะเห็นจุดแดงๆนั่นแหละครับเป็นรายใหม่ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้เองแล้วก็เราก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ วิเคราะห์เข้าไปว่าปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในพื้นที่ต่างๆกรมควบคุมโรคก็แยกแยะออกมานะครับดูจากข้างบนก่อนเชียงใหม่ ก็เกิดขึ้นจากกลุ่มผู้สัมผัสผู้ป่วยอาชีพดีเจทำงานใน ในหลายๆผับนะครับอย่างไรก็ตามแต่เราปิดสถานที่เสี่ยงไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผลของยี่สิบสองขึ้นมาระยะฟักตัว ห้าถึงเจ็ด วันก็ทำให้เกิดมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลังปิดผับแล้ว น่าจะต้องลดลงนะครับ อันนี้ตัวเลขนี้เราก็ต้องช่วยกันถ้าท่านไม่ไป รวมกันอยู่ตรงนั้นภูเก็ตสี่สิบสองราย ทำงานในสถานบันเทิงร้านอาหารโรงแรมขับรถรับจ้าง ตรงนี้มีพื้นที่ของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาจำนวนมาก ผู้ป่วยที่ ถึงแม้อย่างที่บอกนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็ได้รายงานท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าลดน้อยลงแล้วนะจากหลักหลายพันตอนนี้เป็นหลักประมาณสักเก้าร้อย ซึ่งตรงนี้ท่านนายกก็ยังบอกว่าก็ยังเยอะอยู่ ยังไงก็ตามแต่ยังต้องมีการควบคุมตรงนี้ให้ดีนะครับงั้นเดี๋ยวจะเป็นมาตรการต่อมาที่จะพูดเพราะว่าถ้าไม่ลดมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับนะครับ ยะลาปัตตานีสิบสี่รายบวกแปดรายอันนี้นะครับต่อจากที่เราบอกว่าเป็นพิธีทางศาสนา เรามีรายการถัดมาก็คือมีพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซียร่วมด้วย ทำให้ตัวเลขตัวนี้ก็ยังเกิดขึ้นตามมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองต้องเน้นย้ำนะครับเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนามีส่วนที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เพราะว่าเป็นแหล่งรวมของกลุ่มชุมชนเพราะว่าเชื้อโรคนี้ก็ไม่ได้แยกชาติศาสนานะครับหรือแม้กระทั่งอายุต้องช่วยกันดูส่วนเรื่องของ เอ่อปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในพื้นที่อื่นๆของภูเก็ตนะลงมาข้างล่างมีอีกเหมือนกันนะครับอ๋ออันนี้ก็จะเกี่ยว อ๋อเออประทานโทษไปดูทางด้านเรื่องของอันนี้ซ้ำแล้วนะครับไปดูทางด้านขวามือของอุตรดิตถ์นะครับสระแก้วชลบุรี ยะลานะครับจะเห็นว่าจะเชื่อมโยงกันกับการ ติดเชื้อจากต่างชาตินะครับหลายๆที่นะครับถ้าจะโยงมากับชุดพฤติกรรมของคนไทยจะเห็นว่านั่งร้านเหล้านะครับแล้วมาจากกรุงเทพมหานคร นะครับอันนี้ก็อยากให้เน้นย้ำยะลาปัตตานียังเป็นตัวเลขที่สูงยี่สิบกว่าเป็นสองหลักเลยทีเดียวนะครับกับทางชลบุรีตรงนี้ต้องช่วยกันด้วยนะครับ ส่วน เรื่องของการกระจายนะครับ ผมต้องพูดตรงนี้เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะโยงมานะครับเป็นข้อสรุปที่อยู่ตรงกลางคือผู้ที่มาจากต่างประเทศ ที่พักอาศัยประจำหรือถิ่นทำมาหากินแล้วมีการย้ายถิ่นกันนี่นะครับ แล้วยังโยงมากับเรื่องของ ชาติไหนล่ะครับที่ เป็นปัจจัยนะครับในกราฟแท่งนี้ก็จะเห็นว่าทางยุโรปนะครับเป็นชาติหลักใหญ่ๆ แล้วก็สีฟ้าๆในกราฟข้างบนนะครับเป็นผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาตินะครับอันนี้ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงหนึ่งเมษายนนะครับ แล้วก็ลงมานี่ก็คือจะมีคละกันไปนะครับในเรื่องของชาวไทยที่กลับจากต่างประเทศ ประเทศไหนบ้างยุโรปนี่จะเป็นสีฟ้านะครับกัมพูชาที่อยู่ทางขอบชายแดนจากปอยเป็ดที่ว่าปากีสถานที่มีคนที่ต้องมาเสียชีวิตไปมาเลเซียแล้วก็อเมริกา ตรงนี้นี่เองครับวันนี้ท่านนายกก็ได้มีมาตรการนะครับ บอกให้กับทาง คณะกรรมการทางสบคได้ให้มีมติว่า จะต้องชะลอการเดินทางของคนต่างชาติ และแม้กระทั่งคนไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องหยุดเชื้อให้ได้ท่านสั่งว่าต้องชะลอการเดินทางเข้ามาของคนต่างชาติและ คนไทย ซึ่งตรงนี้ กระทรวงการต่างประเทศนะครับได้ไปทำเป็นข้อมูลต่อไปนะครับที่จะต้องมีการบอกกับพี่น้องประชาชน ซึ่งตัวเลขนี้ถ้าไม่ลด ก็จะทำให้คนในชาติของเราต้องติดเชื้อ แล้วเราก็เห็นภาพของคนที่เสียชีวิตบนรถไฟ นะครับเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับเราจะเห็นนะครับในสไลด์ถัดไปก็จะบอกว่า นี่เองครับที่เราจะต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่เราต้องมาปรับให้ได้ คนไทยที่ประชุมที่อิตาลี จำนวนหกคนติดเชื้อสี่คน สัมผัสติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งคนต้องควอรันทีนคนไปทั้งหมดห้าสิบคน ศาสนกิจที่มาเลเซียจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนติดเชื้อไปสี่สิบเจ็ดคนเสียชีวิตไปสี่คน ต้องควอรันทีนคนไปกว่าพันคน หมายถึงว่าคนเหล่านี้ต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดจะอยู่บ้านจะอยู่อะไรทั้งหลายตอนนี้ที่ต้องเสียกำลังงานเสียกำลังคนไปอีกพันกว่าคนนะครับศาสนกิจที่อินโดนีเซียนะครับ ก็ มีไปที่นู่นห้าสิบหกคนติดเชื้อไปสามสิบสองคน ครั้งล่าสุดจำนวนยี่สิบเจ็ดคนติดเชื้อไปอีกสิบเก้าคนต้องควอรันทีนคนไปประมาณห้าร้อยกว่าคน เดินทางผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศอังกฤษที่เป็นข่าวคราวไปแล้วนะครับ ติดเชื้อไปสี่คนเสียชีวิตหนึ่งคนเป็นนักธุรกิจอย่างที่ว่า ต้องควอรันทีนคนไปทั้งหมดสองร้อยกว่าคน ผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อแล้วก็มีการปกปิด อาการแล้วก็แอบเดินทางกลับมา ซึ่งตอนนี้เป็นความเสี่ยงอย่างสูงมากแล้วก็ยังมีประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับเชื่อมโยงกับด่านปอยเป็ดติดเชื้อไปแล้วสิบเก้าคนควอรันทีนไปทั้งหมดสามร้อยกว่าคน นี่คือสิ่งที่เป็นภารกิจการหนักมากๆของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ภาครัฐอย่างเดียวนะครับผมว่า คนที่ต้องเป็นถูกควอรันทีนไปร่วม สองถึงสาม พันคนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับที่เขาจะ ต้องไม่กังวล เขาจะต้องกังวลวิตกกังวลลองถามดูนะครับอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบของเราในบางท่านต้อง self quarantine ไปเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาจะมีอะไรจะเกิดขึ้นมันชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปทั้งหมดมันเป็นความทุกข์ทั้งกายทั้งใจทั้งทั้งที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะป่วยหรือไม่ อย่าให้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกสั่งการวันนี้มาตรการใหญ่ๆคือเรื่องนี้เลยครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่ง ถึงวันที่สิบห้าเมษายน ให้ชะลอการเดินทางของคนไทยและคนต่างชาติที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยยกเว้นกลุ่มคนที่มีการขออนุญาตกันไว้ก่อนแล้วเช่นกรณีของทางอินโดนีเซียนะครับหรือว่ากรณีของทางถ้าอยู่ในการเดินทางนี้ต่างๆเหล่านี้ขอให้คนที่มีความจำเป็นที่จะต้องกลับมาได้ติดต่อกับทางสถานทูตของประเทศนั้นๆและปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านเอกอัครราชทูตของทางสถานทูตแต่ละแห่งนะครับอย่างเข้มงวดมากที่สุด เพราะท่านอยู่กับที่ตั้ง ประเทศต่างๆทางด้านของยุโรปก็ประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็มีชุดข้อมูลที่ท่านจะศึกษาหาได้ถ้าท่านไม่ไปในที่ชุมชนท่านอยู่ในบ้านถ้าเป็นอย่างนักเรียนทั้งหลายก็ยังอยู่ในสถานศึกษาหรือว่าจะอยู่กับเอ่อเขาเรียกอะไร host นะครับผู้ที่ดูแลก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเต็มที่นะครับ มาเรื่องของการวิเคราะห์บ้างนะครับวันนี้ฝากไว้หนึ่งชุด ข้อมูลตรงนี้ จากทางกรมควบคุมโรค ไปสำรวจนะครับพี่น้องประชาชนคนไทย หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคนเกือบเกือบแสนห้านะครับข้อมูลชุดนี้น่าสนใจครับทำเมื่อประมาณอันนี้ฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมเรื่องของ เอ่อสำรวจออนไลน์นะครับความร่วมมือของประชาชนต่อมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยทั่วประเทศนะครับ มาถามนะครับว่าป้องกันตัวเองแค่ไหนพบว่าใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือหน้ากากผ้าเวลาออกจากบ้าน เก้าสิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณท่านมากๆทำอย่างไรจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ตั้งคำถามไว้ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำ เก้าสิบจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากๆครับ เก้าสิบ นี่แหละครับเราต้องการตัวเลขต้องแตะ เก้าสิบ แต่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลอันนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าล้างมือด้วยน้ำสบู่ ดีที่สุดแต่ข้อนี้ครับที่น่ากังวลใจที่อยู่ในกรอบสีแดงแล้วก็ ที่เราต้องการคือรักษาระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรท่านร่วมมือแค่ หกสิบสี่จุดแปดหนึ่ง เอง เราคุยกันอยู่บ่อยนะครับว่าตรงนี้ระยะใกล้เกินกว่านี้คือการพูดจากันแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยจะทำให้ท่านติดเชื้อได้จากคนที่อยู่ใกล้ชิดของท่านอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เป็นห่วงมากๆนะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ในภาคของทางพอพูดถึงหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยได้รับบัญชาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้มีภารกิจสองด้านด้านที่หนึ่งก็คือการจัดหาหน้ากากอนามัยส่งไปยังบุคลากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของทาง ที่อยู่ในสังกัดของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ได้ส่งไปแล้วถึงเป้าเป้าหมายทุกจุดนะครับหนึ่งล้านชิ้นต่อวันแล้วยังส่งต่อเนื่องทุกวันนะครับอันนี้ตามภารกิจที่จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ที่มีความเสี่ยงที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชน แต่สำหรับเรื่องของอีกโจทย์หนึ่งซึ่งได้รับบัญชาจากทางท่านนายกรัฐมนตรีคือการจัดการทำหน้ากากผ้า เพื่อพี่น้องประชาชนที่ ร่างกายแข็งแรงดีนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยง ได้ โควต้าที่ต้องทำคือสี่สิบห้าล้านชิ้นตอนนี้ส่งไปแล้วสี่สิบสามล้านชิ้น นะครับจำนวนนี้ครอบคลุมประชากรก็มากทีเดียว ที่เหลือบอกว่าไม่น่าจะเกินเจ็ดวันน่าจะได้ครบทั้งสี่สิบห้าล้านชิ้น เป็นการร่วมมือกันของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ตรงนี้ มีแล้วต้องใส่นะครับแล้วใส่ตรงนี้แล้วท่านซักได้เลยฮะเป็นสิบสิบครั้งนะครับเป็นร้อยครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนไข้คนป่วยท่านใช้หน้ากากผ้าอย่างนี้ถือว่าท่านถูกหลักอนามัยในการดูแลนะครับนอกจากนี้แล้ว ทางด้านเรื่องของฝ่ายมั่นคงนะครับก็ท่านพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็หัวหน้ารับผิดชอบด้านสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงก็ฝากมาครับมีข้อมูลตัวเลขวันก่อนบอกว่าเสาร์อาทิตย์เราร่วมมือกันแค่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไปสำรวจในวันเดินทางของ เอ่อประชาชนในห้วงวันธรรมดา ลดลงน้อยกว่านั้นอีกครับลดลงได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือท่านก็ยังไม่พอใจนะครับต้องบอกว่าต้องขอความร่วมมือนะครับ นายจ้างผู้ประกอบการขอให้พิจารณาปรับปรุงการทำงาน เพื่อให้พนักงานลูกจ้าง ลดการเดินทาง หรือลดความแออัดแล้วก็เพิ่มระยะห่างด้วยกัน อันนี้มันเป็นรายละเอียดมากเลยนะครับถ้าท่านยังเปิดโรงงานเปิดเปิดสถานประกอบการอยู่ แน่นอนครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่ท่านจะต้องจัดการตรงนี้ด้วยขณะเดียวกันก็ถูกกำชับโดยท่านนายกรัฐมนตรีทางฝ่ายมั่นคงทั้งตำรวจทั้งทหารจะต้องรวมคณะ รวมกำลังกันที่จะต้องดูแลความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับท่านรับทราบว่าบางที่ยังเล่นการพนันอยู่เลยท่านบอกให้ไปจับให้ได้นะครับเอาให้เป็นเยี่ยงไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องเป็นเยี่ยงอย่างว่าคนที่ทำไม่ดีต้องถูกลงโทษในสถานการณ์อย่างนี้ ทางท่าน ทั้งทางทหารแล้วก็ตำรวจก็จะไปช่วยกันขณะเดียวกันครับก็ได้มีการ ทางด้านมั่นคงก็ได้ สนธิต้องใช้คำว่าอะไรครับผมก็ไม่ค่อยถูกต้องนะครับถ้าถ้าทหารก็พูดกันว่าสนธิกำลังกันแต่จริงๆแล้วก็คงไม่ใช่นะครับการเยี่ยมบ้านหรือโดย การดูแลคนที่มี กลุ่มเสี่ยงที่นำโดยอสมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับท่านปิยะอุทาโยวันนี้นะครับก็บอกกับผมนะครับบอกกับผมนะครับว่าประกอบกันได้เลยนะครับว่าถ้าเดินไปเดี่ยวๆนะครับประชาชนอาจจะให้ความร่วมมือประมาณหนึ่งถ้าขอร้องให้ตำรวจทหารนะครับแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงออกไปพร้อมกันกับทางอสมนะครับเพื่อที่จะไปเตือนคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเพื่อให้เกิดการบังคับใช้ตามพรบโรคติดต่อ ทางตำรวจทหารยินดีที่จะเข้าไปร่วมกันและทำให้กำกับการบังคับใช้กฎหมายนั้นได้อย่างดีเราไม่ต้องการให้ท่านต้องไปอยู่ในคุกหรือต้องถูกปรับแต่ว่าต้องแสดงให้เห็นว่าทั้งทหารทั้งตำรวจให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีนะครับท่านคงไม่อยากจะเห็นภาพของต่างประเทศนะครับตอนนี้ส่งคลิปกันมากมายมีบางประเทศ ก็ต้องไม่ไม่ต้องบอกนะครับว่าประเทศไหนใช้กำลังกันเพื่อที่จะควบคุมคนให้อยู่กับบ้านนะครับใช้ไม้บ้างใช้อะไรต่างๆบ้างซึ่งก็ทำให้เกิดภาพที่ไม่งดงามเลยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าคนไทยเราคงจะไม่มีคลิปนี้ออกไปให้คนอื่นๆให้เห็นนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพที่หลายครั้งก็อธิบายไม่ได้แล้วมันก็อธิบายก็ลำบากใจที่จะบอกว่าคนชาตินั้นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนไทยเลยนะครับ ครับผมวันนี้มีสาระที่สำคัญโดยประมาณอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้นำอะไรมาเพิ่มเติม จริงๆเนื้อหามีเยอะกว่านี้นะครับก็จะค่อยๆทยอยมานำเรียนท่านผู้ชมในวาระถัดไปครับสำหรับวันนี้ครับ